เครื่องปั่นไฟอาชิตะนะครับ หกสิบ kVA ใช้เครื่องยนต์ ISUZU นะครับ สี่ บี จี หนึ่ง ติดตั้ง ATS หกสิบสาม แอมป์แปลงกระแสไฟให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก่อนอื่นก็มาเข้าสายตรงนี้ก่อนครับ อันนี้จะเตรียมไว้ให้ลูกค้านะฮะ ไปต่อสายเองนะครับ ขั้วต่อสายตรงสาย control นะครับ มีอยู่สี่เส้นนะครับ ให้ต่อตามนี้เลยครับ หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสาม อาร์ แล้วก็ in ส่วนขั้วต่อไฟเราแปลงจากสี่ สี่สายนะครับ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราจะใช้สองขั้วนะครับ O แล้วก็ U นะครับ สองเส้นเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไปเข้า ATS ตรง ATS นะครับ ต่อยังไงนะครับ A นี่ก็คือไฟออกนะครับ ไฟออกไปเข้าเพื่อใช้งานโหลดนะครับ ให้ต่อตรงนี้หนึ่งเส้น แล้วก็ต่อตรงนี้อีกหนึ่งเส้นก็เป็นสองเส้น ออกไปหาโหลดการใช้งานนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่ง A นะครับ ฝั่ง A คือไฟหลวง ไฟหลวงนะครับ ก็ให้มาต่อขั้วตรงนี้หนึ่งเส้น แล้วก็ตรงนี้หนึ่งเส้น หรือจะต่อตรงนี้หนึ่งเส้น ตรงนี้หนึ่งเส้นก็ได้ครับ ก็อยู่ฝั่ง A ส่วนฝั่ง B มันอยู่ข้างในนะครับ นี่ฮะ เมน เมนก็คือแถวแถวข้างบนนะครับ แล้วก็แถวข้างล่างครับ B เห็นไหมฮะ B อยู่ข้างในก็คือซ้อนกันอยู่ข้างใน อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นของเครื่องปั่นไฟครับ จากเครื่องปั่นไฟมาก็มาเข้า เข้าขั้วตรงนี้ ข้างล่างนี่หนึ่งเส้น ข้างบนหนึ่งเส้น เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ พอเราต่อเสร็จ อ่า ต่อเสร็จเราต้องทำยังไง ก็ให้มาหมุนนะครับ หมุนคัทเอาท์แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ หมุนให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ on ให้หมุนไปทางขวา ขวามือให้หมดสุดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาเปิดหน้าจอ อ่ะ ตอนนี้มันเปิดแล้ว เปิดสวิตช์ไว้นะครับ ถ้าปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ เปิดก็เปิดไว้ตรงนี้นะครับ กด stop ไว้ก่อน ทีนี้เราก็ปล่อยไฟหลวงเข้ามา เบรกเกอร์ตรงนี้ให้ขึ้นไว้นะครับ main breaker ให้ขึ้นไว้ ไม่ต้อง off นะครับ on ไว้ ไฟ เสียบไฟสิ เสียบไฟ อ่า ตอนนี้ เราก็ปล่อยกระแสไฟ จากไฟหลวงเข้ามาก็จะได้อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สองร้อยสามสิบแปด โวลต์นะครับ ไฟหลวง อ่า จอก็จะขึ้นว่า โหมดหยุดการทำงาน เราก็เช็คได้นะครับ โวลต์เมนมาตอนนี้ สองร้อยสามสิบเก้า โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ โวลต์เจนศูนย์ เพราะว่าเครื่องเจนยังไม่ทำงานนะครับ ต่อไป เราจะ test ว่า เวลาไฟดับเครื่องเจนจะทำงานไหมนะครับ ให้ตั้ง กดปุ่ม auto ให้เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ อ่า สถานะ main load ก็จะขึ้นตามรูปเลยอย่างนี้นะครับ ตามนี้ เสร็จปุ๊บ ตรงที่หน้าจอ เอ ที เอส ก็จะขึ้นไฟสีเขียวอย่างนี้ คือหมายถึงว่า ไฟหลวงมานะครับ ต่อไปเราจะจำลองสถานการณ์ว่าถ้าไฟหลวง ไม่มานะครับ เจนจะทำงานไหม นะครับ อ่ะ ไฟดับ อ่ะ ตอนนี้ไฟหลวงดับ ปั๊บ นะครับ ไฟหลวงดับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ตอนนี้เจนสตาร์ทนะครับ ก็จะหน่วงความปลอดภัยประมาณ สิบห้า วินาที โวลต์เจนนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ ห้าสิบเอ็ดเฮิรตซ์ เสร็จปุ๊บนะครับหน่วงสักประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ก็จะสั่งให้ เอ ที เอส สับไปที่เครื่องเจน เลือกไปที่ไฟเจนนะฮะ นี่นะครับ จะ นี่นะฮะประมาณนี้ ตอนนี้ใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟแล้วนะครับ อันนี้คือสวิตช์ไฟหน้าจอ ต่อไปพอไฟหลวงมา ดูที่เสาไฟฟ้านะฮะไฟหลวงมาแล้วตอนนี้ เมนปกติ นะครับ เอ ที เอส ต้องสับไปที่ไฟหลวง นะฮะ อ่า เลือกไปที่ไฟหลวง เครื่องจะยังไม่ดับนะครับจะคลายความร้อนประมาณ สองนาที ครับ จะดับ ประมาณนี้นะครับอีกสองนาทีนะ ครับเครื่องถึงจะดับ โอเคนะครับ